สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้ก็ยังอยู่กับ เรื่องกระสุนกันอยู่นะครับเพื่อนๆจริงๆวันนี้ผมจะเอา กระสุน.38นะเพื่อนๆไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประมาณว่า38 กับ 9 นะครับไปวัดความเร็วความแรงกันดูนะครับว่า กระสุนตัวไหนนะครับมีความเร็วความแรงแล้วก็แรงปะทะอะไร มากกว่ากันนะครับ แต่ฝนตกทั้งวันเลยเพื่อนๆก็เลย ไม่ได้ไปนะครับวันนี้ไม่ได้เข้าไปสนามนะฝน แถวรังสิตเนี่ยเพิ่งหยุดไปตอนบ่าย 3:30 เองเพื่อนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็เลยมา ทำคอนเทนต์อันนี้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆชมกันนะครับเป็น กระสุน.38 ชนิดต่างๆนะครับ กระสุน.38 ชนิดต่างๆที่ผมเก็บไว้อันนี้ ติดโม่บ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว ขวามือก่อนนะเพื่อนๆขวามือล่างตัวนี้นะครับเป็นกระสุนซ้อมทั่วไปนะฮะตัวนี้เป็นหัว hollow base นะครับหรือหัวไข่ดาวนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยหัวมันจะเป็นแบบ นูนๆอยู่ตรงกลางอ่ะ มันเป็นหัวไข่ดาวหรือหัว hollow base ที่พี่ๆรัฐวิสาหกิจนะครับชอบนำไปใช้ คือ กลุ่มมันดีอ่ะเพื่อนๆเขาเลยใช้กันนะครับในการแข่งขันกีฬาของรัฐวิสาหกิจนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็น ลูกจริงตัวนี้ก็คือลูกจริงเหมือนกันนะลูกจริงหมดแหละกระสุนไม่มีลูกซ้อมหรอก นะฮะตัวนี้ก็ ไม่ได้เคลือบ ทองแดงนะครับเป็นหัวตะกั่วนะครับ เป็นหัวตะกั่ว ผมทราบมาว่าจริงๆแล้วมันผสมกัน3อย่างนะเพื่อนๆไม่ใช่ตะกั่วอย่างเดียว เป็นตะกั่วแล้วก็มีดีบุกแล้วก็มีพลวงนะครับ3อย่างนะครับใส่อยู่ใน หัวกระสุนแบบ นี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ ต่อมาจริงๆปอกตัวนี้ไม่ใช่สแตนเลสนะเพื่อนๆมันเป็นปอกทองเหลืองนี่แหละแต่เขาไปชุบ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนิกเกิลหรือเปล่านะ เพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลรบกวนนิดนึงนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็เป็นลูก FMJ นะครับ เป็น FMJ นะครับ ปอกทองเหลืองนะครับหัวก็เป็น หุ้มด้วยทองแดงนะครับ Full Metal Jacket นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆเป็นหัวตะกั่วนี่แหละแต่ว่าเอามาเคลือบนะครับตัวนี้เป็นของถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น NRC นะครับ เคลือบด้วยเทฟลอนนะครับสีดำนะครับตัวนี้เคลือบหัวเอาไว้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกันกับตัวนี้เพื่อนๆชนิดของหัวกระสุนนะครับ ชนิดของหัวกระสุนตัวนี้เหมือนกันนี่ เป็นหัวตะกั่วเหมือนกันแต่ว่ามันจะแข็งนะ ปกติถ้าหัวตะกั่วบ้านเราอ่ะมันจะกดแล้วมันจะลงเลยเพื่อนๆอันนี้ผมเอาเล็บกดเนาะ ความรู้สึกมันแข็งมากนะครับสำหรับหัวกระสุนชนิดเนี้ย ไม่รู้เขาเรียก lead round nose หรือเปล่านะ แต่ว่ามันแข็งกว่าปกตินะครับ ก็ ประมาณนี้นะกระสุน.38ที่ผมใช้ อยู่นะครับใช้ติดปืนใช้อะไรอยู่นะครับก็จะเป็นตัวธรรมดาเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้บวก P นะครับ ผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องบวก P นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ถ้าเราใช้บวก P อ่ะ ความแรงของกระสุนน่ะมันแรงจริงนะเพื่อนๆแต่ การยิงซ้ำนัดถัดไปอ่ะมันยิงซ้ำได้ช้ากว่ากระสุนพวกนี้นะครับ ต่อให้มือแข็งๆก็ ยังไงมันก็ช้ากว่าอยู่ดีเพื่อนๆเพราะว่า แรงรีคอยที่มันเกิดอ่ะมันเกิดมากกว่านะครับกระสุนพวกนี้ ความเร็วไม่ได้เยอะนะครับเพราะนั้นการคุมปืนหรือความแม่นยำอ่ะความเสถียรของมันจะค่อนข้างดีกว่ากระสุนที่เป็นลูกแรงๆนะเพื่อนๆสำหรับในปืนลูกโม่นะ โอเคก็ เดี๋ยวมี คอนเทนต์นี่แหละเดี๋ยวเอา38กับ9ไปวัดกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับ EP นี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับหวังว่าข้อมูลที่ให้ไปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลเสริมนะฮะก็นำมาแชร์กันได้นะครับในเพจFacebook Gun and Bullet in Thai นะครับหรือทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับเพื่อนๆ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ